กล้าคิด กล้าลงมือทำ เพราะที่นี่คือ ก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปได้ไกล
ให้เวลา ให้ใจ
ปลอดภัยทุกมิติ
Give and Safety All. ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง
โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างได้แยกสาขาออกจากโรงเรียนบ้านแดง เมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2477 โดยมีนายมีวงศ์อนันต์ เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2498 ได้มีการก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น โดยมีนายจันทร์ปิ่นเจริญ ซึ่งดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ได้รวบรวมเงินจากคณะครูและประชาชนในหมู่บ้าน ที่ร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 2,500 บาท เพื่อใช้ในการก่อสร้าง และได้เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2498 ปีพุทธศักราช 2535 เปิดขยายโอกาสชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พุทธศักราช 2536 เปิดขยายโอกาสชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 พุทธศักราช 2537 เปิดขยายโอกาสชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แบบสปช 201/29 ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 101/26 มี 3 ห้องเรียน 1 ห้องธุรการใต้ถุนโล่ง ปีงบประมาณ 2568 ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 105/29 ปรับปรุงอาคาร 2 ชั้น 4 ห้องเรียน ใต้ถุนโล่ง บันไดขึ้นสองข้าง และห้องน้ำห้องส้วมหญิง 4 ที่ทับ 49 โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง มีกระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานโดย นายชำนาญสุรินาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง และนางศศิธรวาชัยยุง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง บริหารจัดการโดยใช้ KNS Smart Model วิสัยทัศน์ ในปี 2570 โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง จัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก้าวไกลไปกับเทคโนโลยี บุคลากรในสถานศึกษามีศักยภาพ ชุมชนให้ความร่วมมือ โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ครูมีการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนเป็นผู้นิยมไทย น้ำใจงาม ตามวิถีไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ทักทายดี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำการพัฒนา สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 258 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 2 จำนวนทั้งสิ้น 24 คน ชั้นอนุบาล 3 จำนวน 19 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 25 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 28 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 25 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 29 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 21 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 31 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 22 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 18 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 15 คน
สุขาดี
มีความสุข
มีความสุข ไปใหม่ไปชมห้องน้ำ
โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกด้านของการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง โรงเรียนมีแผนการที่ช่วยการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อยกระดับและพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการทั่วถึงทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากร เพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณ และนอกงบประมาณของสถานศึกษา เพื่อให้มีความโปร่งใส โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ และโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน และการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมด้านกีฬา จากกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต การนิเทศภายใน และการบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง เราพัฒนานักเรียนอย่างสร้างสรรค์ ให้เป็นเยาวชนที่เก่ง ดี และมีความสุข มีอาชีพ นักเรียนได้มาตรฐาน พร้อมก้าวสู่สังคมโลกยุคใหม่ อย่างมีคุณภาพ